สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภัททันเตติ เต ภิกขุ ภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตัทโวจา เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายา ภาวิตายา พหุลีกตายา ญาณีกตายา วัตถุกตายา อนุทิตายา ปริทิตายา สุสามารัฏฐายา เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเม เอกาทัสสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชฌตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสะอาคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติอสัมมุลโหการังกโรติ อุตตริงอปิติวัชชันโตธัมหมาโรกูปะโคโหติเมตตายภิกเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายภาวิตายพหุรีกตายาญาณิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริทิตายาสุสามาราธายาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขาอติอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อติโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอติทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทาสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปุคราเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอนริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกตเมหิทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติสัพเพปุรติมายทิสายสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายทิสายสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายทิสายสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปรติมายทิสายปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพเหติมายทิสายปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปรติมายทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายภูตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายภูตาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุรติมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปรติมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพพาอุตรายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพพาทักขินายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพพาโอปาริมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพวรติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปรติมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุปาริมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรติมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพเหติมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุปาริมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปรติมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพอุตารายะทิสายะอนันยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนันยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายะอนุทิสายะอนันยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนันยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะอนุทิสายะอนันยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนันยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะอนันยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายะอนันยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายะอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสหกาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัจเจตวาอปีละนายาอุปคาตังวัจเจตวา อนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติเมหิอัตหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตายติติเจโตสัพพะ พยาปาทาปริยุทธาเนหิมุจจติติมุ วิมุตติเมตตาจะเจโตยมุตติจาติเมตตาเจโตยมุตติเมตตาพัมหมาวิหารภาวนานิธิตาสาธุ